น้องเบิ่งทรงคือสิฟ้าวแห้งครับผมโอ้ยเห็ดเหี่ยมันเนี่ยเทสะเลยครับผมผมว่าแต่หนูครับพี่น้องเอ้ยอู้เต็มบึบเลย โอ้สงสัยเขาหาหนูครับพี่น้องผม โอ้หนูคือตัวใหญ่ ปีนี้หนูคือหลายเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ผู้ใดน้อมาหาหนูในสวนเกษตรพอเพียงของบ่าวน้องเดี๋ยวก่อนสอยจิตครับผมพี่น้องทุกผู้ท่าน เฮ้อเฮ้อ คือ เหยียบโอ้ยล่วงคองูหลอกเสียกแค่เนาะนอนอทีนี้นอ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 คัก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 แกล้งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม มัน เจิดกระเจิงแล้ววะเลือดเลือดนี่ ต้นกล้วยก็ล้มอีกพี่น้องผม มีหยังแนวที่มันบ่ล้มบ่เสียหายดิ ปาดจิตโต จิตโต โอ้โห โอ้แม่เจ้า พระเจ้าชอบ เขาหาอหยังกันแน่ครับผมพี่น้อง ปาด โอ้ โอ้ยกูว่าแล้ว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  โอ้ คือจะฟ้าวแห้งเนาะ พี่น้องนะมึงดีครับผม เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นมา โอ้โหย ออกกินไข่ผม เอา ย่านเจะของมาเห็นติเนาะ เบิ่ง ที่ไม่คือบ่ที่ไปเป็นกระสอบโลดเบิ่งครับพี่น้องเฮ็ดปวก เจ้าของข้าจะไปหาปองอื่น เขาเราไปเหยียบข้องูหลอกเสียกอยู่นี่ครับพี่น้องเออ <laughs> โอ้ พี่ เฮ็ดเฮียได้ครับนี่ บ่แม่นว่านี่ได้ครับผมนี่เฮ็ดเฮียได้นี่ โอ้โหดีเข้าหูจะเหลือไว้ให้ อื้อหือ ล้วงคองูหลอกเสียก บ่นอกก็มาแต่ยามตรงครับผม ได้ปูได้ปลาอยู่ครับผม หาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะกับบ่าวน้องวัฒกรสอยจิตครับผม สู่เกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปหาอยู่หากิน วิถีอีสานบ้านเฮาครับผม เฮ้ยหาเห็ดไปกันครับผม มาแต่ยามตรงครับผม ยามตรง ยามปูยามปลา เฮียงคือหัวงูเหรอ ฮะ ว่าแต่หัวงู ว่าแต่หัวงูพี่น้อง บักคำพาน ไปครับพี่น้องไปดูตรงอีกหลังหนึ่งสิว่าจะดีไหมจะได้ไหม จะคือบ่ครับ ยานตด ทักทายกันกับบ่าวน้องวัฒกรสอยจิตครับผมหาอยู่หากินอีสีวิสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะกับบ่าวน้องครับผม โอ้ยยามเช้ามากก็หาอยู่หากินคือว่าแล้วครับผม ได้ปูได้ปลาว่าสิมาหาเลาะเก็บเห็ดเขาก็เลยเอาไปสแต็กก่อนนะครับผม งานเขาเลยพี่น้องเอ้ยปล่อยให้เขากินไปนะครับผมเอาเอา <laughs> เดี๋ยวว่ากัน เรื่องเล็กๆน้อยๆครับผม ถ้าโควิดมาแล้วมึงหนาว ดีแล้วเขาเดินว่าที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าโอ้คือคือ ช่วงนี้ก็น้ำท่วม เขาก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับผม ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วเริ่มสุกงอมแล้วครับ น้ำก็ท่วมร่องมะพร้าวปลาก็เต็มบึ้บอยู่นั่นแหละพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โหเละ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  บักหอยเต็มดากตรงเลยนะครับผมไปเบิ่งเด้อ นี่บ่าวน้องสิพาเบิ่งบักหอยเต็มดากตรงครับ หอยโข่งหอยปังหอยเชอรี่มีหมดครับผม นี่ ธรรมชาติเริ่มกลับคืนมาแล้วครับ ด้วยการที่เราสร้าง สิ่งที่เราสร้างขึ้นมา กันปูกันปลาไว้ เบิ่งปลา เบิ่งหอยครับ สุขเดียวเราจะเท่าอยู่บ้านนานะพี่น้องเนาะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป ครับผมหากินเลาะคู่ไหวครับผมเพื่อพอเฮ็ดพอยังไป โอ้ยมาบ่ทันเขายังวะหาแดกดากมันนี้ เราแดกดากไปก่อน โอ้ชีวิตมี อะไรตั้งเยอะแยะ ให้เกิด น้ำแถวบ้านดีครับผมบ่เกินสามมื้อครับผมกันท่วมระบายออกได้ ตั้งเยอะแยะ ให้เกิดแก่เจ็บตาย หาเบิ่งจานโตดก่อนนะได้ปลาบ่ ถามไทยสารทุกข์ทุกดิบกันเนาะครับพี่น้องเนาะ อย่าไปอย่าถิ่มกัน บ้านเราบ้านฉัน ก็ไม่แตกต่างกัน ตรงหน่วยนี้ถูกปลาไหม เดี๋ยวสิมากลัวก็ครับผมให้ปลามันขึ้นซาขึ้นหน่วย จานโตด จานโตดแขนแม่นเพิ่นร้อนนี่เพิ่นมานอนหน้าเลย เอาอีกแล้ว มาตุงไห้ตุงหน้าทางไหม โอ้ สุดยอดอีหลี โอ้ขัดบกคุดนี่ก็ แล่นไปแล่นมาสบายเลยเนาะ เละตุ้มเปเลยครับโอ้ยตายตายตาย หาขวงเอ้ย ลม ใส่เลขสิออกสามศูนย์สามหัวนี้ครับผมสี่สามศูนย์สาม เละตุ้มเป ไปไปพี่น้องเอ้ย สวยแล้วสวยแล้ว